สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกมาชวนทำเมนูเจให้ง่ายอีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็คือต้มจับฉ่ายเจนะคะ โดยมีส่วนผสมที่หอมและอร่อยนะคะ ในส่วนของอูนามินะคะ ก็คือเห็ดหอมนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะใส่เต้าหู้นะคะ แข่งกันนะคะ ก่อนไปดูเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นุกก็จะแช่นะคะ ในส่วนของเห็ดนะคะ นุกจะแช่เห็ดหอมแห้งไว้นะคะ ประมาณห้านาทีค่ะ แช่เบกกิ้งโซดาไว้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วผ่านน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะล้างสารพิษออกค่ะ มันจะได้เป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะ ในส่วนของเต้าหู้ค่ะ ซึ่งนุกจะใช้น้ำมันมะพร้าวนะ จะเห็นว่ามันมีความเป็นไข่อยู่นะคะ ในการทอดเต้าหู้นะคะ เพื่อมันไม่ให้เละนะ เวลาไปทำนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดกันก่อนค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะทอดเต้าหู้กันเนาะ นะคะ ให้เรานะคะ เอาเต้าหู้ออก พักไว้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะเทน้ำมันมะพร้าวออกกันนะคะ เพื่อที่จะใส่น้ำมันมะกอกแทนนะคะ เห็นไหม น้ำมันมะพร้าวเนี่ย พอทอดเสร็จนะคะ มันยังมีความใสอยู่ เพื่อนๆเห็นได้นะคะ เห็นไหม นี่นะคะ เราสามารถไปทำอย่างอื่นได้นะ เราเก็บ เราปิดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำในขั้นตอนต่อไปกัน ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นุกก็จะใช้น้ำมันนะคะ ในส่วนของน้ำมันดอกทานตะวันหรือน้ำมันนะคะ น้ำมันดอกทานตะวันหรือน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะผัดนะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอาผักนานาชนิดลงไปทอดเลยค่ะ นะคะ พอมันสลดประมาณนี้นะคะ เราก็ปิดแก๊สเนาะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำกันนะคะ โดยที่เราจะใช้ผงปรุงรสนะคะ ที่เป็นผงปรุงรสเห็ดหอมนะคะ ในการเตรียมน้ำค่ะ เราใส่ปรุงผงปรุงรสนะคะ เห็ดหอมไปประมาณสองช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้แครอทนะคะ แล้วก็ในส่วนของ หัวไชเท้าลงไปก่อนนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ต้มไปประมาณห้านาทีนะคะนาทีผ่านไปนะคะ ให้ใส่ผักที่เรา ไว้เมื่อกี้ทั้งหมดรวมถึงเห็ดนะคะ ลงไปค่ะ ในส่วนของซอสหอยนางรมเห็ดหอมค่ะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ นิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ค่ะที่ทอดไว้นะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ เห็ดหอมค่ะ เพื่อแต่งสีนะคะ นิดนึงนะคะ เต้าหู้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะ มีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเป็นเมนูลดน้ำหนักให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ทุกอย่างเป็นโลโซเดียมทั้งหมดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ